ไปคลองลัดมะยม เริ่ม
เตรียมตัวออกเดินทางได้
ฉันพร้อมจะไปแล้วนะเพื่อน
3 2 1
ตอนนี้เราเดินอยู่ ในวัดสะพานแล้วนะครับ เรือจะมาจอดแวะ ส่งเราประมาณ 20 นาที แล้วเดี๋ยวเขาจะกลับมารับ เดี๋ยวขอตัวไปไหว้พระก่อนนะครับ บ๊ายบาย
สำหรับวัดสะพานนะครับ ก็เป็นวัดเก่าแก่สมัยอยุธยานะครับ ก็มีพระเก่าแก่ที่ชื่อหลวงพ่อโต หลวงพ่อกลาง แล้วก็หลวงพ่อดำนะครับผม
ตอนกลับนี้ก็จะเป็น เหมือน ชิวๆริมคลองนี่แหละแล้วก็กลับ ตอนนี้เรากำลังเดินทางกลับนะครับ กลับที่ตลาดคลองลัดมะยมนะจากวัดสะพานนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศบ้านริมน้ำนะครับ นึกถึง เรื่องอะไรครับ เห็นบ้านนี้นึกถึงอะไรคอมเมนต์มานะนึกถึงอะไร
สำหรับคลองลัดมะยมนะครับ สมัยก่อนเขาก็จะสัญจรกันทางเรือนะครับ เวลาใครจะเข้ากรุงเทพก็ต้องนั่งเรือโดยสารเข้ากรุงเทพนะครับ แต่สมัยในปัจจุบันนี้ก็มีถนนตัดผ่านแล้วก็เป็นรถโดยสารประจำทางนะครับผม สำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถล่องเรือชมบรรยากาศริมคลองได้ครับผม
นี้เราก็มาถึงจุดที่เราขึ้นเรือนะครับ จุดนี้ แล้วก็ตรงนี้ครับเป็นประวัติของที่นี่นะครับ ของลัดมะยม มันจะมีสะพานอยู่ตรงนู้นนะครับ เดินข้ามมาแล้วก็เลาะมาแถวเนี้ยครับ เดินมาเรื่อยๆมันจะ มีให้อ่านอยู่ ประวัติของคลองลัดมะยมสมัยก่อนนะครับเขาก็ ฝั่งสัญจรกันทางเรือใครจะเข้ากรุงเทพอย่างเงี้ยก็ต้องโดยสารทางเรือนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะเข้าสู่ ท่าเรือที่เราขึ้นมาแล้วนะครับ สำหรับใครที่สนใจมานะครับ ก็ มาได้ครับ เปิดศุกร์เสาร์อาทิตย์แล้วก็วันนักขัตฤกษ์นะครับ ตรงบริเวณตลาดครับผมเห็นประมาณ 2 ถึง 3 ท่าครับท่าเรือนะครับ แล้วก็มีตรงลานจอดรถนะครับ นี่ครับท่าเรือที่ผมขึ้นมาทางนี้ โอเคครับวันนี้เราก็มาถึงท่าเรือแล้วนะครับ ก็สำหรับ EP ต่อไปผมจะไปเที่ยวไหนนะครับฝากติดตามด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ สำหรับใครที่มาคลองลัดมะยมนะครับ ทางนี้ เป็นทางเข้านะครับแล้วก็ทางนี้เป็นทางออก สังเกตง่ายๆคือก่อนขึ้นสะพานนะครับ เลยมานิดนึงครับทางเข้าอยู่ทางนี้นะครับทางเข้าเราจอดรถเสียค่าจอดรถประมาณ20 บาทนะครับ
50 บาทเลยครับ
ส่วนสำหรับใครที่เดินทางมาอย่างมอไซค์นะครับก็ ค่าจอดมอไซค์ก็10 บาทนะครับผม